จ๊ะเอ๋ตักกี้สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับนกวรรณรัตน์ค่ะ เราพบกันทุกวันที่ยังมีลมหายใจนะคะ วันนี้เรายังมีลมหายใจเราได้มาพบกันนะคะทำไมวันนี้นกพาตุ๊กตาหมีมามาให้ดูกันนะคะ ตัวนกเองเนี่ยตั้งแต่เราปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยนกจะไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ความสุขความสุขสงบของชีวิตเนี่ยตัวนกเองเนี่ยเราทำไมเราไม่ค่อยไปไหน เพราะว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนใจดีและเราใจอ่อน หากเราพบเจอผู้คนมากมายหรือเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือใจเราเองนะคะ ใจเราคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด แล้วก็จะมีเพื่อนเล่นอาจจะมีในไลน์มั่งเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยจะมีตุ๊กตาหมีไว้คอยกอดนะคะ ตุ๊กตาหมีเป็นสิ่งที่อะไรที่อาจจะดูบางทีอาจจะดูว่าเด็กๆหรืออะไรต่างๆมากมาย แต่นกว่าเป็นสิ่งที่เป็นเป็นเพื่อนที่ดีได้ยามหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันไม่เถียงมันไม่บ่นมันไม่ว่ามันยิ้มอย่างเดียวนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขความสุขของชีวิตของเราเนี่ย ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะชอบแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ความสุขของเราเนี่ยหากเราไม่ได้ไขว่คว้าจนเกินตัว หากเราไม่ได้ไขว่คว้าอะไรที่มันหนักมาก เราก็หาความสุขให้กับตัวเองได้นะคะณตอนนี้หลายคนหลายท่านมีความทุกข์หลายคนหลายท่านทุกข์ใจ หลายคนหลายท่านหาจุดยืนหาหาความสุขให้กับตัวเองให้เจอนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ บุญบุญคือสิ่งสำคัญมากที่สุดสำหรับชีวิต อย่าลืมบุญ อย่าทิ้งบุญนะคะ การสวดมนต์การเจริญภาวนาก่อนนอนเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เมื่อเราทำดีอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เราก็จะพบว่าปาฏิหาริย์แห่งบุญมีจริงนะคะ บุญใดที่นกทำทุกประการ ขอถึงณที่แห่งนี้ทุกคนทุกท่านทุกภพทุกภูมิทุกรูปทุกนามทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านยึดมั่นในความดี ให้ชีวิตมีความสุขยิ้มให้กับชีวิตยิ้มให้กับตัวเองและบอกกับตัวเองว่า ฉันโชคดีจังที่ฉันได้เกิดมา ฉันโชคดีจังที่ฉันเป็นคนมีความสุข หากชอบ เมื่อเราคิดดีมีความสุขเราก็จะมีพลังงานดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขบุญรักษานะคะ หากชอบสิ่งดีๆที่นกพูด ฝากกดติดตามเฟซวรรณรัตน์เซโกยนะคะ หรือ TikTok นกวรรณรัตน์ภาษาอังกฤษนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี มีความสุขบุญรักษาสาธุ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 นะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะนกวรรณรัตน์ค่ะ บ๊ายบาย